สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะฮะ Vespa นะครับ LX 150 นะครับผม สภาพสวยๆเลย ชุดสีนะฮะมีรอยตามการใช้งานนะครับผมมีรอย ยุบตรงนี้นิดนึงนะฮะ ด้านข้างฝั่งขวานะครับ ท่อก็เดิมๆนะครับผมยางนี่ดอกหนาๆเลยนะครับ ใช้งานยาวๆเลย เครื่องดีนะครับ พร้อมใช้งาน เลขไมล์ขึ้นอยู่ 7,000 กว่านะฮะ อันนี้เข็มไมล์จะหลุดนะครับผมตำหนินะครับ หลุดออกมาจาก เนี่ยครับ อันนี้เข็มไมล์หลุดออกมานะครับผม ขายตามสภาพนะฮะ ไม่มีผลต่อการใช้งาน เครื่องยนต์ดีนะครับผม ขับขี่จ่ายตลาดได้สบายๆนะฮะคันนี้ ราคาถูกๆเลย คันนี้นะครับผมเปิดขายนะฮะอยู่ที่ 33,900 บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบเลย ใครสนใจนะครับก็ติดต่อ มาด้านบนได้เลยครับ